สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปและชมโฆษณา เชฟปุ้มกระทะใหญ่ นำเสนอสูตรเมนู ตำ หนวดหมึกยักษ์ครับพี่น้อง ตำหนวดหมึกยักษ์นะครับมา ใส่พริกลงไปนะครับพริก3 เม็ดพอ ใส่เยอะเผ็ดเยอะใส่น้อยก็ไม่เผ็ดน้อย ใส่น้ำตาลไป2 ช้อนนะ สูตรนี้ แป้งนัว2พอ ใส่เยอะนัวเยอะใส่น้อยนัวน้อย มา ตำพริกให้มันแหลกก่อนนะครับ ขนาดนี้ พริกก็เยอะแล้วนะเนี่ย พริกมันเม็ดใหญ่ ใส่มะเขือเทศลงไปครับพี่น้อง เนี่ย ใส่2 หน่วยครับใส่2 หน่วยโอ้ย หน่วยนั้นก็ ซีกนั้น ก็ลอยลงไปทางนั้นเลยมาใส่น้ำมะนาวไป บีบไปเลยครับ มา รับรองเลยสูตรนี้แซ่บนัวครัวตะปุ้มเลยครับ โอ้เตาครับเตา ใส่น้ำปลาร้านัวลงไปครับ พอเดี๋ยวมันเค็มมันไม่เยอะนั้นกันนี้ เนี่ย สูตรตำหนวดหมึกยักษ์ นะครับพี่น้อง เนี่ย หนวดปลาหมึกครับพี่น้องอ่ะใส่หนวดปลาหมึกลงไปนะ ใส่ลงไปเลยครับนี่นี่นี่ นี่ นี่ โอ้รับรองเลยครับแซ่บนัวครัวตะปุ้มเลยครับ ง่ายๆ เมนูจวดเมนูกับแกล้มเมนูกับข้าวก็ได้นะครับน้อง อ่ะชิมก่อนนะครับชิมหนวดก่อนนะ นี่หนวดมัน โอเคแล้ว เทจวดโอ้โหดูหนวดปลาหมึกครับพี่น้อง นี่ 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 เมนูแนวจวดของเราครับ แซ่บนัวครัวตาปุ้มเลยครับขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับจุ๊บๆ ไม่ออก